วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา เย็นนี้ไปกินข้าวกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปกินข้าวข้างนอกแพงจะตาย
เพื่อนหนูแพงเท่าไหร่พี่ก็ยอมจ่ายคนน่ารักของพี่ อุ้ยทำไมหน้ามันขนาดนี้
ก็อากาศมันร้อน
ชมพู่
แม่ค้ามีอะไรที่ช่วยลดผิวมันไหม
อ๋อมีมอยเจอไรเซอร์ของ The Original ตรงทางด้านนั้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง
อยู่ไหนล่ะ นี่เหรอ The Original Moisturizer แล้วมันทายังไงนี่แม่ค้าคะ
อันนี้สวยเลยพี่พีคแบบนี้แหละ ตรงนี้สีน้ำเงินเนาะแล้วก็
ถามก็ไม่ตอบ
ชมพู่ยา
อะไรเล่า
จะทำอะไรนะ
ก็จะแกะดูไงมันทายังไงเนี่ยเป็นเนื้อยังไง
แต่เขาไม่ให้แก่นะ
อุ๊ยมีไม้พายให้ด้วย อุ๊ยเนื้อน่าใช้มาก
ลูกค้าแอบแกะสินค้าเหรอคะ
หนูบอกพี่แล้วว่าอย่าแกะอย่าแกะ
เฮ้ย
แอบแกะสินค้าในร้านแบบนี้ปรับสองเท่านะคะ
ที่รักทำไงดี
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง ว่าแต่ครีมตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างครับ แฟนผมจะได้ทาถูก
The Original Moisturizer ที่เหมาะกับคนผิวมัน เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำ ช่วยไม่ให้หน้ามันเพิ่มระหว่างวัน
ว้าว
และยังช่วยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ด้วยนะ
เหมาะกับหนูเลย ถ้ามันทำให้หน้าหนูหายมัน โดนปรับกี่เท่า พี่ก็ยอมจ่าย
ขอบคุณนะที่รักหนูขอโทษนะที่หงุดหงิดใส่พี่
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านประธานมิทีน วันนี้อยากได้อะไรคะ
ผมอยากได้น้ำหอมมินเชนนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอเพิ่มกลิ่นนอตตี้หนึ่งขวดครับ
ซื้อไปฝากแฟนเหรอคะ กลิ่นนอตตี้
ห่อของขวัญให้ผมหน่อยนะครับ
โรแมนติกจังเลยค่ะ ผู้ชายอะไร perfect ที่สุดทั้งหล่อทั้งเท่ ตัวก็หอมดูสะอาดสะอ้านมันอาบน้ำมาละสิบรอบเลย
เลขาพีกมีงานด่วนมาเจอผมตอนนี้เลยครับ
โอ้ยวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเรียกใช้ได้ตลอดเลยท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
นั่งสิ ผมสั่งน้ำให้คุณแล้วนะ
ของใครคะ เอาไปให้ลูกค้าเหรอคะ
ของคุณนั่นแหละ
ของฉันเนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ
คุณทำให้ผมมีความสุขแล้วชีวิตผมก็มีสีสันขึ้นมากเลย คุณเป็นเลขาผมมากี่ปีแล้ว
อืม ก็จะเจ็ดปีแล้วค่ะ
เปลี่ยนจากเลขามาเป็นคนรู้ใจของผมได้ไหม
ท่านประธานแน่ใจเหรอคะ ฉันอาจจะทำให้ชีวิตท่านประธานวุ่นวายก็ได้นะคะ
ผมชอบความวุ่นวาย
น้ำหอมพี่วิน ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ใช้น้ำหอมวินเซนต์เหมือนกันเพราะเราคู่กัน
ของฉันฉีดกลิ่นนอตตี้ ฉีดแล้วเป็นสาวเซ็กซี่สดใสขี้เล่น
ของผมกลิ่นแฮนด์ฉีดแล้วเป็นผู้ชายเท่แล้วสะอาด
ที่ห้องฉันมีแมว ท่านประธานชอบแมวไหมคะ
วันนี้มีออเดอร์เครื่องม้วน เอ้า กล่องเล็กไปเปลี่ยน กล่องนี้น่าจะได้ เอา โอ๊ย ไม่ได้อีก ลังสุดท้ายแล้วนะ เออ ได้สักที
นิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คอะไรอ่ะ
เอาแพ็คเครื่องม้วน
โอ้โห พื้นที่ในกล่องเหลือตั้งเยอะ กันกระแทกก็ต้องใส่เยอะอีก เปลือง
กว่านิวจะหาลังได้นะนี่เปลี่ยนมาสามลังแล้ว
หืมเดี๋ยวทำให้ นี่นะนิวจำแล้วนำไปใช้
มันจะได้ยังไงลังเล็กแค่นิดเดียว ดูเหลือพื้นที่ตั้งเยอะ
อันดับแรกเราก็แบ่งครึ่งของกล่องทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้หนึ่ง สองจากนั้นเราก็พับตามรอยที่เรากรีดเมื่อสักครู่ จากนั้นเราก็กรีดตรงนี้ลงเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปทรงของกล่อง แบบนี้ค่ะ กรีดให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ติดให้เป็นรูปกล่องเลยนะคะ เสร็จแล้วนิวจำแล้วนำไปใช้นะ
อืม โอเค ฝากแพ็คต่อหน่อยนะ พอดีเลยไปกินข้าวก่อน
หนู
เอ้าป้าพรมาซื้ออะไรคะ
เปล่า พอดีวันนี้ป้ามีเรื่องจะรบกวน
เรื่องอะไรคะ
พอดีรถป้ายางรั่ว ป้าไม่มีตังค์
เออ
ไม่ไม่ป้าไม่ได้บอกว่าจะมายืมเงิน
อ๋อค่ะ
คือพอดีพรุ่งนี้เงินเดือนคนแก่ป้าออก ป้าก็เลยจะเอาบัตรมาแลกกับหนูไว้ได้ไหม
เออยังไงคะ
คือป้าจะมาเอาเงินกับหนูก่อน ถ้าพรุ่งนี้เงินเดือนป้าออก หนูก็ไปกดเอาเลยนะ เดี๋ยวป้าเอาบัตรไว้กับหนูเลย
คุณป้าจะเอาเท่าไหร่คะ
เอาห้าร้อยลูก ช่วยป้าหน่อยนะ ป้าเดือดร้อน
อ๋ออ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้
ขอบคุณมากนะลูกอาบัตรป้าไป
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเงินออกป้าค่อยเอามาให้หนูนะคะ
จะลูกขอบใจมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอามาคืนให้นะ
ไหนวันนี้ป้าพรว่าจะเอาเงินมาคืน เอ้า งั้นป้าพรนี่ เอ้า
พี่คะ
ว่าไงคะ
ปิดยังคะ
กำลังจะปิดค่ะ
ขอซื้อของก่อนได้ไหมคะ แป๊บเดียว
เลือกนานไหมคะ
ไม่นานค่ะพี่แค่ชิ้นสองชิ้น
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พูดค่ะ
ไหนบอกว่าชิ้นเดียวเอาตะกร้าเลยเหรอ
ฮัลโหล เลือกเครื่องสำอางอยู่ จะฝากซื้อของเหรอ อุ๊ย มีแต่ลายสวย
ลูกค้าคะ พอดีร้านจะปิดแล้วอะค่ะ
พี่คะ หนูยังเลือกไม่เสร็จเลยค่ะ
พี่จะปิดร้านแล้วค่ะ มันเลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ๊ยคิดตังค์เลยค่ะ
เจ๊คะ ตัวนี้แกะดูได้ไหมคะ
เออตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้ามันซีลไว้อะค่ะ
เอ้าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหัวมันเป็นยังไงอะ
อ๋อ อันนี้เป็นหัวแบบปากกาค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ
อ่าเอานี่แหละ เดี๋ยวจ่ายเงินเลย เดี๋ยวซื้อเลยเนี่ย
ลูกค้ารับอันนั้นใช่ไหมคะ
อืม เอานี่แหละ เดี๋ยวจ่ายเงินเลย แกะดูก่อน ไม่รู้ว่าหัวเป็นยังไง เอ้า หัวทำไมมันเป็นแบบนี้ เขียนก็ยาก เขียนไม่ถนัดเลย ไม่เอาแล้วแบบนี้อ่ะ ซื้อไปแล้วเขียนไม่เป็นไม่ถนัดเลย ไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ย
คิดเงินค่ะแม่ค้า
ค่ะ หนึ่งร้อยบวก
คิดเงินหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคิดให้พี่เขาก่อนค่ะ เออ
สามร้อยแปดสิบเจ็ด
ลูกค้ารีบเหรอคะ
ค่ะ รีบไปให้อาหารแมว ทอนสามบาท
หัวหน้าค่ะ
มากันแล้วเหรอ เสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก
อ่ะ หัวหน้าให้ทิปเพิ่ม
อ้าวขอบคุณค่ะหัวหน้า
ถ้ามีงานแดนเซอร์อีก เดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมิทีนครับ คุณเต้นสวยมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับ เต็มที่เลยนะครับ ผมเลี้ยงเองครับ คุณพอลล่าตื่นยังนะ คุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำ บีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียน เนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทา คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือก สองเบอร์เลยนะ ศูนย์สอง Natural Beige และเบอร์ ศูนย์สาม Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลย เวลาอยู่กับผม คุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับ ตกใจง่ายมาก
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีเงินนะ
มีเงินอะไรของแก
ก็เดี๋ยวนี้ใช้แป้งตลับละสามสี่ร้อย เมื่อก่อนเห็นใช้แป้งฝุ่นกระป๋องละสิบบาท
ก็ธรรมดา เพราะฉันไม่ได้ซื้อเองซะหน่อย
มีคนซื้อให้เหรอ
ก็ของป้านกไง เห็นวางอยู่ใต้โต๊ะก็เลยแอบเอามาใช้ ใช้ดีมากเลยนะแกหน้าเนียนมาก
อุ๊ย ถ้าป้านกรู้ป้านกจะไม่ว่าเหรอ เอาแป้งแกมาใช้น่ะ
ก็บอกอยู่ว่าแอบใช้ป้านกจะรู้ได้ไง แกลองใช้ดูไหมล่ะ
หมดอายุเดือนสามปีสองพันยี่สิบสาม
เฮ้อฉันแอบใช้ไปหลายครั้งแล้ว ทำไงดีอะ
มันหมดอายุตั้งปียี่สิบห้า ส่งของทางขนส่งสินค้าจะเกิดความเสียหายไหม แล้วถ้าของพังของแตกจะเอาไปขายต่อได้ยังไง ใครจะรับผิดชอบ สั่งของกับร้านอันนาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะเราเช็คของและแพ็คอย่างดีก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า สินค้าไม่เสียหายระหว่างขนส่งแน่นอน หลังจากที่ลูกค้าได้รับของแล้วมีสินค้าตัวไหนเสียหายหรือมีความผิดปกติ ก็ติดต่อกลับมาหาที่ร้านได้เลย ทางเรายินดีรับผิดชอบค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสั่งของจากร้านอันนาไปขายได้ของแท้คุณภาพตรงปกแน่นอนค่ะ
ร้อน ลูกค้าไปไหนหมดวันนี้อะ อากาศก็ร้อนร้อน
ป้านกสายแล้วเปิดแอร์เลยไหมคะ
เปิดได้ไงนิว ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย เปลืองแอร์ตายเลย
แล้วป้านกไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่ไหวแล้วนะ พัดลมก็ไม่เห็นจะเย็นเลย
โอ้ป้านกเปิดแอร์ได้ยังคะเนี่ยจักระแล้หนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีความอดทนกันเลย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะเปิดแอร์แค่นี้ก็ทนไม่ได้ ถามจริงเวลาอยู่บ้านอ่ะ เปิดแอร์ทั้งวันเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดค่ะ เพราะบ้านหนูมีแต่พัดลมไม่มีแอร์ค่ะ
โอ้ยป้านกบ่ายสามแล้วนะคะเนี่ย เปิดแอร์ได้ยังคะ
โอ้ย
ป้านกเป็นอะไรคะ
ก็ร้อนนะสิ ถามได้
ร้อนแล้วทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะป้านก
เออ อดทนอีกนิดเดี๋ยวก็ปิดร้านแล้ว
น้องคะจำพี่ได้ไหม
เออ
พี่ไงที่มาซื้อของมาเช้าอ่ะ
วันหนึ่งลูกค้าตั้งเป็นร้อย ใครจะไปจำได้วะ
กระเป๋าเงินพี่หาย
พี่คะ หนูไม่เห็นค่ะ พี่เอาไปลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
พี่จำได้ว่าพี่เดินไปล็อกสีผม พี่คะ เห็นกระเป๋าเงินหนูวางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อไม่นะจ๊ะ พี่ยืนเติมอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นมีกระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
จะไม่เห็นได้ยังไง ก็หนูวางไว้ตรงนี้ หนูก็เดินมาแต่ล็อกนี้
ก็ไม่เห็นนะ หรือว่าเขาคิดว่าเราเอาไปหรือเปล่า
กระเป๋าเงินหนูหายอ่ะ พี่รู้หรือเปล่าว่ามันหาย ฮะ กระเป๋าเงินหาย ฮะ
แม่ ลิปสีแดงตัวนี้ล่ะ ไวโรสที่หนูอยากได้
เป็นกุลสตรี จะมาทาลิปสีแดงประเจิดประเจ้อไม่ได้ ลิปสีกลีบบัวอยู่ที่บ้านไปใช้ของแม่ก็ได้
แม่ หนูอยากทาสีแดงหนูโตแล้วนะ
เป็นผู้หญิง อย่าทำท่าละลิกละลี
หนูไม่ใช่นักเรียนของแม่นะ แม่ หนูอยากได้อายไลเนอร์กรีดตา ตาจะได้เฉี่ยวได้คมแบบสายฝอ
คุณพระ
แม่อย่ามาทำตัวเป็นแม่ชีได้ไหม แม่เป็นครูภาษาไทยนะ
เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะลูก จะไปสายฝอตามคนอื่นทำไม
แค่แต่งหน้านะแม่
อุ๊ย ยกทรง ใส่ระบึ้ม